เขาว่ากันว่านะครับ ในช่วงหน้าหนาวหรือฤดูหนาวเนี่ย ท้องฟ้าในช่วงพระอาทิตย์ตกเนี่ย มันจะสวยที่สุด ในวันนี้นะครับ ผมได้รับสารจากพี่ตุ๊กนะครับ ชวนออกไปจ้อนกันเบาๆนะครับ ที่อ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็ง เราเดินทางออกจากบ้านโป่งก็สี่โมงเย็นไปแล้วนะครับ โดยใช้เส้นทางบ้านม่วง ผ่านวัดขนอน เราสองคนออกเดินทางกันด้วยสเตลล่า หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็เวสป้า เอส หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ของพี่ตุ๊กนะครับ โดยขาดนสันนะครับ ได้ข่าวว่าช่วงนี้แกติดสาวนะครับ
แต่งก็ได้
เขางูมีอะไรเขางูมันไม่มีมันไม่ให้เข้าเข้าได้เหรอ มันวัดไม่ให้เหรอ หรือไอ้ตรงนั้นเหรอ
เคยเข้านานแล้วนะตอน
ไอ้ไอ้ตรงคาเฟ่นั่นน่ะเหรอ
ตอนเข้าไป
ไอ้ตรงเวิ้งคนไปเยอะๆอะนะ
ซึ่งตอนนี้พี่ตุ๊กเกิดอยากจะแวะแถวเขางูนะครับ ผมก็ไม่มั่นใจ
เขาบอกอะไรของเขา
ของงู
ไอ้ตรงที่ไอ้นั่นน่ะเหรอ
เป็นหน้าผาเป็นน้ำเลยนะ
เข้าไม่ยาก ก็ลองวนดูก่อนอ่ะกูว่าอยู่ตรงนู้นว่ะ
เออ
หรือว่ามันต้องไปตรงนี้วะ
ไม่รู้
ยูเทิร์นยูเทิร์นข้างหน้า ขาตั้งครับพี่ขาตั้ง
ช่วยๆกันครับ ใช้รถใช้ถนนตักเตือนกันครับ เพื่อความปลอดภัยครับ ไม่ประมาทครับ เราก็กลับมาเดินทางกันต่อนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าจริงๆพี่ตุ๊กอยากจะเข้าตรงไหน ผมก็พามาตรงนี้ก่อน ซึ่งคิดว่าแกคงอยากมาตรงนี้มั้ง เห็นเขามากัน อากาศดีๆสำหรับทางเข้าขี่รถเพลินๆนะครับ ส่งยิ้มทักทายพี่ไรเดอร์ไปหนึ่งทีนะครับ แหม แกน่าจะแวะมาเที่ยวนะฮะ หรือส่งของใครสั่งอะไร พี่เจ้าหน้าที่นะครับ เสื้อกั๊กสีฟ้าชี้ให้เราจอดรถทางด้านซ้ายนะครับ ซึ่ง ผมไม่แน่ใจว่าเขากำลังจะปิดหรือใกล้จะปิดแล้ว
ใช่ตรงนี้ป่ะ ใช่ตรงนี้ป่ะ หรือว่ามึงจะเป็นสะพานไม้แดงๆ
ใช่
อ๋อถ้าสะพานไม้แดงๆมันต้องเข้าไปข้างในนู้น
ข้างหน้า
ไปตรงนู้นไหมล่ะ
ได้หมดเลย นี่เขาเอารถไม่ได้ใช่ไหมต้องเดินอย่างเดียว
เออมันแต่มันก็นิดเดียวไงมันไม่ได้เยอะ
ไปข้างหน้า
แล้วแต่มึง
ข้างหน้ามันยังไงวะแล้วเอารถเข้าไปได้ป่ะ
รถเข้าไม่ได้เดินเออเดิน
ไม่ได้แน่นอนใช่ไหม ไม่เต็งก็ได้ไอ้เหี้ย
ทีเดียวเลยฮะ ได้ งั้นมึงก็นำไปเลยมึงเปิดแมปอะ
เต็งอีกนิดเดียวเองยี่สิบกิโล
เท่าไหร่
ยี่สิบกิโลเอง
พี่ตุ๊กก็ได้รับเสียงกรี๊ดนะครับจากน้องๆสาวๆเป็นกำลังใจในการเดินทางตามล่าอัสดงกันต่อนะครับ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยนะฮะก็เอากันนิดนิดหน่อยๆก็ขอนะฮะ แหม
ซ้ายมีอะไรวะ
เพื่อน เพื่อนไม่ฟังและไม่รอ
โอ้ไม่รอเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรครับผมเข้าใจครับ แสงอาทิตย์ใกล้ตกลงทุกทีนะครับเราก็ต้องรอหมุนกันต่อไป
โอ้ ชิล ถนนโล่งดีจัง ถนนแม่งโคตรโล่งดีเลยนะ
พูดคนเดียวไปครับผมพูดลอยๆไปครับ สองข้างทางนี่เห็นทิวเขาลิบๆถนนโล่งๆนะครับในวันนี้ขับรถดีๆอากาศดีๆ โอ้ แวะหน่อยดีกว่าฮะเติมเสบียงเติมข้าวของเติมน้ำมัน
ไปเติมน้ำมันนี่ผมมากับเลียมเกลเกอร์ปะเนี่ย
อะไรนะ
นี่ผมมากับพี่เลียมปะเนี่ย
<laughs> นั่นน่ะดิไอ้เหี้ย เอาอะไรโค้กปะ
เออ
โค้กโค้กเล็กนะ
เล็กดีกว่า
โอนได้ไหม โอนได้ไหมครับ
แล้วก็เอาน้ำมันสองขวดด้วยครับเก้าห้า
น้ำแข็งยังไงนะฮะอันเล็กๆได้ครับ
น้ำก็ใช่น้ำแข็งโม่ แล้วก็น้ำมันสองขวด
ได้ครับ
สองขวดเก้าเก้า
เอาน้ำน้ำน้ำมันเป็นสามขวดครับ
สามขวด
เบอร์เกอร์ไก่ สีขาวเติมสองขวดครับ
ครับผม
ครับ บ้านโป่งครับ
นี่กำลังกลับเพื่อกำลังไปอยู่แล้ว
กำลังไปครับ
ไปไหนกันเขาไปไหว้
ว่าจะไปห้วยไม้เต็งครับ
อ๋อเขาไม่ใจอ่ะ รถพระ
ตุ๊กหรือเจอร้านไส้กรอกไส้กรอกแบบไส้กรอกอีสานอะแวะหน่อยเมื่อกี้เจอคนน่ากิน
ทางแยกสามแยกมันอ่ะ
มีใช่ไหมข้างหน้า
ไม่มีไอ้ตรงก่อนก่อนถึงห้วยไม้เต็งไงนะ
อ๋อครับ
มีเลย
ครับเล่าละเอาเลย
ลุงผมขอติดแก้วไปสักใบได้ไหมจ๊ะสองใบได้ไหมขอซื้อก็ได้ครับลุง
เอาเลยเอาเลยเอาเลยให้
โอ้ขอบคุณครับแก้วแล้วพี่ตุ๊ก
ล้อหมุนกันต่อนะครับ ตามแสงของดวงตะวันที่ใกล้จะลับขอบฟ้าลงทุกทีนะฮะ เส้นทางเอาจริงๆจากบ้านโป่งเราก็ใช้เส้นทางประมาณ ห้าสิบ กิโลโดยประมาณนะครับ เราก็ขับกันแบบชิลๆ บรรยากาศตอนนี้ก็เย็นสบายเลยครับ แต่ระหว่างนี้ขอหาไส้กรอกก่อนดีกว่า
ไปตุ๊กรถถอยเปล่า
เราได้มาถึงหน้าบริเวณหน้าปากทางเข้าอ่างเก็บน้ำแล้วนะครับ แหม น้ำแล้วมันชื่นใจจริงๆฮะ หาเหลี่ยมกันก่อนดีกว่าฮะ ตรงไหนยังไงดี
ทางไหนดี
เอาตรงนี้เหรอ
ข้างหน้าจะหาที่อื่น
ไปซ้ายได้ป่ะ
ต้องไปทางซ้ายไหม
ได้ป่ะ
ไปไหม
ก็เดี๋ยวซ้ายลุยเข้ามานะครับ ตามแนวสันเขื่อน ระหว่างนี้ก็หาจุดแวะพักที่นั่ง จุดหมายนั่งชิลนั่งพักกันนะครับ
ตรงนี้ก็ได้ จอดรถยังไงอ่ะ เยี่ยม อ้าย
เข้าปะวะ
ห้วยไม้เต็ง อืมแล้วกรอบดีด้วย กรอบวุ้นเส้นอ่ะ
ใช่ใช่
หกลูกหรือเจ็ดลูกไม่รู้สิบห้าบาท <laughs> กล้องโทรศัพท์มันดี
กูไม่เคยได้ ไม่เคยโดนสับดีชีวิต
<laughs> โทรศัพท์อินเดียกูเอาโทรศัพท์อินเดียมาแจกให้ลูกเพจนะ
นั่นเลยดิ
<laughs> โอ้ยเขาดีเขาดีนี่ไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ป่ะ
เออมันสวยเลย เออตั้งถ่ายแม่งงั้นแหละ
อันนี้คือจบหลังกล้องเลยของจริง
เออ ไอ้เหี้ยแม่งดีชิบหายแบบ
นี่มันนี่มันคุณสาย สายกล้องฟิล์มลงนิตยสารอสทอะไรป่ะครับเนี่ย ทำไมคุณจบหลังกล้องได้เนียนขนาดนี้นี่ นี่คือนี่พร้อมทำ artwork ได้เลยนะเนี่ย
ก็ทำทรงกันไปหนึ่งทีนะครับ ตามสไตล์นะครับ กับการเห่อกล้องใหม่นะฮะ
พักผ่อนหย่อนใจนะครับหน้าห้วยไม้เต็งนะฮะ วันนี้นะครับอยู่ๆก็ มีทริปเบาๆกับพี่ตุ๊กนะฮะ
คลิปไม่ค่อยสบาย
ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงต้องดูแลตัวเองนะครับพี่ตุ๊กเป็นไรครับ
เป็นหวัดไม่ค่อยสบาย
เป็นหวัดนะฮะ
นอนซมอยู่ที่บ้านสองวันแล้วแม่งกินยาก็ไม่หาย
ก็เลยต้องมาออกมาสูดอากาศหน่อย
ชวน ใช้ธรรมชาติบำบัดดีกว่า
ใช่ไล่ไข้นะ
ใช่ใช่ รู้สึกสดชื่นเลยตอนนี้ สดชื่นมากๆดีขึ้นดีขึ้น
มุมนี้คุณโคตรเท่
เออ
เท่เลย
ขอเพลงผมได้นะ
เฮ้ยจริงเหรอทำไมอ่ะ
ผมเป็น
พี่เรียม
เรียม
ใส่แว่นหน่อยใส่แว่นหน่อย
อกพี่กับน้อง
ก็ <laughs> คนละเรียอีเวนนี้อ่ะ
เอาละเอาละ
บรรยากาศห้วยไม้เต็งในตอนนี้ เราก็ขอบรรยายด้วยภาพแทนก็แล้วกันนะครับ ระหว่างนี้ก็ขอนั่งแพร่มถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกัน พลางชมพระอาทิตย์ตกดิน กับไส้กรอกข้าวเกรียบแล้วก็เครื่องดื่มเย็นๆ นั่งคุยกันเพลินๆรู้ตัวกันอีกทีก็มืดแล้วครับ ยุงเริ่มมาก่อกวนครับ น้ำค้างเหมือนจะเริ่มลงแล้วด้วย ได้เวลาที่จะต้องกลับบ้านกันแล้วครับ
ต้องมีอะไร สุดท้ายแล้วแม่ง ไอ้เหี้ยแม่งมีจริงเว้ย
เจอเหรอ
<laughs> แล้วเขาบอก ไอ้เหี้ยกูอะ แบบไม่เชื่อ
เออ
แต่พอแม่งเสือกมี <laughs> แล้วกูจะทำยังไงดีวะ เหี้ย กูจะ กูจะเล่าให้คนอื่นฟังยังไงว่ามันมีกูว่าคิดถึงมึง <laughs> ว่าแบบ
ทำยังไงให้ให้เขาเชื่อ
ให้เขา เออเพราะตอนแรก
ให้เขาแบบหาว่ากูไม่บ้า
เออตอนแรกกูคิดว่ามึงบ้าแต่คราวนี้กูแม่งบ้าเหมือนมึงแล้ว
เออดิ
ไอ้เหี้ยพูดยากอ่ะกูเสียจัง
นะ
สวยงามจริงๆครับกับบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดิน พวกเราจ้อนขอยกให้เป็นหนึ่งในจุดชมพระอาทิตย์ตกดินที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งในใจเลย แล้วพบกันครับ
ไอ้มอไซค์สามคันนี้นะฮะ ได้ลักลอบ ฝ่าประตูที่เขาเปิดไว้เข้ามา ปกติตรงนี้เขาจะปิด เหมือนว่าให้คนออกมาเดินกำลังกายวิ่งแต่ไม่ให้รถเข้าออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผู้ร่วมชะตากรรมเดียวกับเราเป็นคนนำนะฮะ <coughs> โอ้ยฝุ่น อากาศเย็น พี่จากกองทัพบกนะครับ ปิดนะฮะเห็นเงาว่าปิดนะครับ หรือว่ามันสามารถเอื้อมเปิดได้ อ๋อล็อกเลยพี่ ล็อกเลยฮะ ล็อกเลยครับผม
เมื่อกี้นี้มาเปิด กายหาดแล้วลงข้างก็ไม่ได้ไม่รู้
ไปทางนู้นก่อนไหม
หรือเราก็ต้องกลับไปทางนู้นครับพี่
ก็ต้องกลับทางนู้น
ใช่ครับพี่ <laughs>
เออ
ถือว่าเป็นการสำรวจครับพี่
เออ
<laughs> เรียกว่านั่งไม่รู้เวล่ำเวลานะครับ เออคืออะไรอ่ะ ทำไมเป็น ทำไมข้างล่างข้างล่างมีมอไซค์จอดข้างล่างด้วยวะ
ห้วยไม้เต็ง One Day Trip ฝ่าลมหนาวกับพวกเราชาวจ้อน ตามล่าแสงอัสดงกันครับ ตดไปหนึ่งที